พวกเรายุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ดิฉันนางสาวนลินรัตน์นามวงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่
และดิฉันนางสาวพรินนาชบัณฑิต นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ พร้อมแล้วที่จะพาคุณไปเปิดโลกประกันภัยในแบบที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
ขอเชิญพบกับกิจกรรม ยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ของโรงเรียนสตรีพัทลุงได้เลยค่ะ
หนึ่ง การจัดกิจกรรมรูปแบบบูตแคมป์ในสถานศึกษา โดยมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า หนึ่งร้อย คน และได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายหน่วยงาน กิจกรรมเริ่มต้นด้วยการทดสอบความรู้ก่อนและหลังเรียน พบว่านักเรียนมีคะแนนผ่านการทดสอบร้อยละ หนึ่งร้อย ภายในงานยังมีฐานกิจกรรมความรู้จำนวน สี่ ฐาน ได้แก่ หนึ่ง ฐานรู้จักบทบาทคปภ สอง ฐานประกันภัยรถภาคบังคับ สาม ฐานประกันชีวิต สี่ ฐานวินาศภัยและภัยพิบัติ พร้อมกันนี้ นักเรียนแกนนำยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ได้ร่วมทำหน้าที่เป็นวิทยากร ร่วมกันในกิจกรรมต่างๆ เช่น เกมบิงโก เกมดาวินชี เกมไข่หรรษา และกิจกรรมเล่าข่าว สอง การจัดกิจกรรมและแหล่งเรียนรู้ด้านประกันภัย โรงเรียนได้บูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระต่างๆ เช่น กลุ่มสาระสังคมศึกษา นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การให้ความรู้หน้าเสาธง กิจกรรมให้ความรู้ในชั้นเรียน การรณรงค์การทำประกันภัยภายในโรงเรียน และยังมีการขยายผลลงสู่ชุมชน ผ่านกิจกรรมให้ความรู้ณตลาด และสถานีขนส่ง สาม แนวทางในการต่อยอดความยั่งยืนของกิจกรรมส่งเสริมความรู้ โรงเรียนได้เขียนโครงการขยายเครือข่ายเยาวชนประกันภัยครอบคลุมทั้งจังหวัด โดยการส่งนักเรียนแกนนำออกไปให้ความรู้ในโรงเรียนต่างๆในจังหวัดพัทลุง สี่ รายงานผลสำรวจการทำประกันภัยของครู นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ปรากฏว่าก่อนเริ่มกิจกรรม มีนักเรียนครูและบุคลากรที่ยังไม่มีพรบจำนวน เก้า คน หลังผ่านกิจกรรมพบว่านักเรียนครูและบุคลากรมีพรบครบร้อยละหนึ่งร้อย
เพราะภัยไม่เคยเตือนใครล่วงหน้า แต่เราสามารถเตรียมตัวได้เสมอ
เราเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ไม่ประมาทไม่ประมูลชีวิตให้กับความเสี่ยง
และในวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
และในวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ